สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะอาจมีรถปูยางนะครับลูกค้าครับขนาด 6 เมตรนะฮะมาให้นำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นะตามชื่อต้นคลิปแล้วก็ตามหน้าตาของเขาเลยนะฮะจะเป็น SUMITOMO รุ่น HA60W-7 นะครับลูกค้าครับ เป็นตัว HA60W-7 นะแล้วก็แน่นอนรหัสนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปูยาง 6 เมตรนะฮะตามที่ได้แจ้งไปตามต้นคลิปเลยนะครับเป็นตัว W นะแน่นอนเป็นตัวล้อยางนะครับลูกค้าครับตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสดๆร้อนๆเลยแล้วก็สภาพเนี่ยก็บอกได้เลยว่าตามสไตล์รถปูยางรุ่น 7 นะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่มาสภาพรอบตัวของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมาสวยสดงดงามมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูสภาพรอบคันนะฮะของเขากันก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวกระบะของเขาก่อนเลยนะครับนี่นะฮะสภาพหน้าตากระบะรับยางนะครับสวยนะตัวนี้นะครับไม่ได้มีรอยแตกหักรอยเสียหายรอย damage ตรงไหนนะฮะที่ร้ายแรงของตัวเนื้อกระบะของเขาเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับ SUMITOMO แล้วก็จะมีชื่อรุ่นของเขานะครับตีตาบ่งบอกไว้ชัดเจนนะครับพวกอุปกรณ์เสริมนะสกรูของเขาเนี่ยก็มีมาให้ครบเช่นกันนะครับนี่นะฮะชุดหลังคานะครับมีมาให้พร้อมนะครับเดิมๆจากโรงงานนะไม่ได้มาตั้งเองทีหลังนะฮะอันนี้เนี่ยคือชุดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะครับ ชึบ นี่นะฮะสภาพหน้าตาแผงหม้อน้ำนะฮะก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะพวกตะแกรงกันฟงกันฝุ่นเนี่ยก็ยังมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะSUMITOMO นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหานะครับรถปูยาง 6 เมตรนะที่ต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะครับสภาพสวยๆกริบๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่ด้านหลังสวยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขามีตัวระบบนะฮะทั้งสั่นทั้งสับนะครับมาให้ครบเลยนะครับนี่ให้ดูตัวแผง control นะนี่นะฮะทั้งสั่นสับมาครบนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเอาไปลุยงานทางหลวงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับใช้งานได้เลยนะฮะนี่นะฮะสกรูนะครับปั่นปกตินะครับ นี่นะฮะด้านบนนะครับสวยนะครับเดี๋ยวนั่งให้ดูนะครับ ชึบ นี่ นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าจอแสดงผลก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีรอยฝ้าหรือว่ารอยเสียหายตรงไหนของตัวหน้าจอ LED ของเขาเลยนะครับเดี๋ยวลองสกรีนให้ดูนะครับ นี่นะฮะ <coughs> นี่นะครับเตายืดหดได้ปกตินะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังขวาให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ ยืดหดปกติทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ตัว cover ด้านหน้านะครับก็ใช้งานได้ปกตินะนี่นะฮะ นี่นะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับนี่ สั่นสับนะครับทำงานปกตินะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเปิดขึ้นให้ดูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอปิดก่อนนะเพราะว่าเสียงน้องเขาเนี่ยค่อนข้างดังเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เต้านะฮะขึ้นลงได้ปกตินะตัวนี้นะครับก็อย่างที่ได้ลองให้ดูนะผู้ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยลุยงานได้เลยนะตัวนี้นะครับเริ่มต้นครบหมดนะครับนี่นะฮะโอเคไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับชึบ นี่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวขนาดเครื่องของเขานะแน่นอนตัวนี้จะเป็นโคมไม่ใช่ของมาสูขออภัยนะฮะเป็น ISUZU นะฮะ 4BG 4JJ1 นั่นเองนะตัวนี้นะครับISUZU 4JJ1 นะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น ISUZU นะลูกค้าครับพวกกองเอยนะฮะอะไรของเขาเอยเนี่ยแน่นอนหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับเพราะว่า ISUZU พวกนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้ออะไรของเขาเนี่ยเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับอะไรหาง่ายนะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับเป็น4สูบเทอร์โบนะตัวนี้ นี่นะครับแห้งๆกริบๆนะฮะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มเงียบดีมากๆนะตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับ สวยๆนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลงไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับ ชึบ อ่ะ นี่นะฮะแผงเตาสวยนะครับตัวนี้นะครับ control ด้านข้างนะครับใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับ ถือว่าครบๆเลยนะครับ นี่นะฮะ SUMITOMO นะครับสวยมากนะครับคันนี้นะครับนี่อุปกรณ์เสริมอีกฝั่งหนึ่งนะครับครบนะฮะ ดูปั๊มกันนิดนึงนะครับชึบ นะฮะ แห้งๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมก็ไม่มีเช่นกันนะตัวนี้นะครับปั๊มเนี่ยสวยกิ๊กเลยนะครับนี่นะฮะแห้งสวยทั้งคันนะฮะระบบก็ครบนะตัวนี้นะครับก็เอาไปในบอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถปูยางนะครับ SUMITOMO HA60W-7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ใต้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้แจ้งไปสวยนะฮะรูปครบนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว SUMITOMO HA60W-7 คันนี้นะครับมาพร้อมทั้งตัวสั่นและตัวสับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ